GTA มันคือ Action Adventure สุดยิ่งใหญ่จากค่าย Rockstar มันคือเกมที่ไม่เคยหยุดสร้างมาตรฐานใหม่ให้วงการเกม ไม่ว่าจะเป็นภาค สาม ที่เปลี่ยนรูปแบบเกมเป็น สาม มิติครั้งแรก หรือภาค San Andreas ที่ทำให้โลก Open World มีสีสัน และพีคที่สุดคงเป็น GTA ห้า หนึ่งในเกมที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ยังมีผู้เล่นมหาศาลต่อเนื่องนับ สิบ ปี แตกลายไปเป็น community ใหญ่ จนยากที่จะมีคนมาล้มได้ เบื้องหลังความสำเร็จนี้มีผู้คนอยู่มากมาย แต่หนึ่งในชื่อที่คนคุ้นหูคือ Leslie Benzies อดีตหัวหน้าทีมพัฒนาของ Rockstar North สตูดิโอที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ GTA มาตลอดนับ สิบ สิบ ปี เขามีบทบาทมากมายตั้งแต่ GTA สาม ถึง GTA ห้า เป็นหนึ่งในผู้มีอิทธิพลสูงมากในวงการเกม เป็นนักพัฒนาเกมมือทอง ที่กำหนดทิศทางให้กับ GTA แต่ใครจะคิดครับว่าวันหนึ่งเขาจะออกจาก Rockstar มาสร้างเกมด้วยตัวเอง และเกมนั้นมันก็จะถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์วงการเกมเช่นกัน แต่ไม่ใช่ในฐานะเกมที่ประสบความสำเร็จ แต่เป็นเกมที่ล้มไม่เป็นท่า ล้มเหลวและพังยับ ถึงขนาดทำให้ชื่อเสียงที่สั่งสมมายับเยิน และเกมที่ว่าไม่ใช่เกมอะไร นอกจาก MindsEye เกมที่ครั้งหนึ่งเคยถูกชาวเน็ตคาดหวังว่ามันจะเป็น GTA Killer แต่ดันตกม้าตาย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องราวมันเป็นยังไง วันนี้ผมหมีเกมเมอร์จะมาเล่าให้ฟังครับ กลับมาที่ Leslie Benzies ก่อน หลังจากที่เขาสร้างชื่อด้วย GTA เพียงไม่กี่ปีหลัง GTA ห้า ออก และกำลังไปได้สวย จริงๆ ต้องบอกว่า GTA ห้า มันก็ไปได้สวยตลอดมันไม่เคยมียุคมืด กลับกลายเป็นว่าเขาลาออกจาก Rockstar แบบไม่สวยแทน มีคดีความต่อกันถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล เรื่องการถูกบริษัทปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม และมีการละเมิดสัญญา ฝั่งบริษัทก็บอกว่าไม่ได้ทำ ตัวเลสลี่เองต่างหากที่ทำตัวไม่ดี มีการตีกันไปตีกันมา แต่ไม่รู้ว่าเขาตกลงกันยังไง สุดท้ายแล้วเรื่องก็จบลงด้วยการไกล่เกลี่ยแบบเงียบๆนอกศาล หลังจากเก็บกระเป๋าออกจากบ้านทรายทอง Leslie Benzies ก็ออกมาตั้งสตูดิโอใหม่ ในชื่อ Build A Rocket Boy และมันไม่ได้มีแค่เขาครับ มีนักพัฒนาเทพๆชื่อเสียงดีๆ จากหลายที่มารวมตัวกัน โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการสร้างเกมที่จะท้าทายเจ้าพ่อแห่งวงการ เกมที่จะมาล้ม GTA ด้วยชื่อเสียงของเขาและทีมงาน มันไม่ยากเลยที่จะขอทุนจากนายทุนรายใหญ่ๆ โดยพวกเขาเริ่มโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Everywhere โปรเจกต์โลกเสมือนที่จะทำให้คนมาเล่น หรือมาสร้างเกมในนี้ได้ อธิบายให้เห็นภาพ คล้ายๆ Roblox แต่มีความจริงจังมากกว่า เป็นเหมือนแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่ง และนี่แหละครับคือต้นกำเนิดเกมที่ชื่อว่า MindsEye MindsEye มันเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่ถูกแยกออกมาสร้างเป็นเกม ไม่นาน MindsEye ก็ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และมันก็ถูกตั้งความหวังจากทั้งคนเล่น รวมถึงสื่อเกม ว่ามันจะมาเป็น GTA Killer คือพอเห็นดีกรีหัวเรือและทีมงานแล้วก็ไม่มีใครคิดหรอกครับ ว่ามันจะออกมาเป็นเกมกากๆ นี่มันคนดังระดับปั้น GTA แถมเรื่องราวมันยังกับหนังครับ คนที่มีความแค้นกับค่ายเก่าออกมาแก้แค้น มีความแค้นเป็นแรงผลักดัน ยังไม่นับคอนเซปต์เกมที่มันน่าสนใจโคตรๆแต่คุณก็รู้ครับว่าอะไรที่ประกาศตัวออกมาเป็น killer อีกเกมหนึ่งแม่งไม่เคยสำเร็จในโลกวิดีโอเกม อาจจะมีแต่มันน้อยมากๆ MindsEye เป็นเกม Action Adventure ระดับ Triple A ที่มาในธีมโลกอนาคตไซไฟล้ำยุค แต่ก็แฝงไปด้วยความเสื่อมโทรมตัวเกมจะไม่ได้เป็น Open World ครับ แต่จะดำเนินเนื้อเรื่องเป็นเส้นตรงใน map ที่กว้าง ทีมงานพยายามจะให้มันลึกซึ้ง ประหนึ่งหลุดเข้าไปในโลกนั้นจริงๆ เกมเล่าเรื่องราวของ Jacob Diaz ชายที่ถูกฝังชิปไว้ในสมอง มันทำให้เขาเกิดภาพหลอน และความทรงจำสับสน เขาจึงต้องออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อค้นหาความจริงที่เขากำลังเผชิญอยู่ ตัวเกมโปรโมทไว้อย่างสวยงาม ว่ามันจะมีเนื้อเรื่องเข้มข้น ดุดัน ระบบต่อสู้มันมันล้ำลึก ระบบขับรถสุดเจ๋ง ฉากแอคชั่นที่มระห่ำระดับหนังฮอลลีวูด ยังไม่พอ ยังเสริมด้วยระบบสร้างและแบ่งปันคอนเทนต์ในชุมชนได้ด้วย ก็ไอ Everywhere ที่พูดถึงก่อนหน้านี่แหละ ฟังแล้วใครก็ต้องบอกว่า เฮ้ย แค่คอนเซปต์มันก็สุดยอดแล้วเกมมันจะสุดยอดขนาดไหน มันดูมีความหวังมากๆ โบราณว่าไว้ครับว่าเจ็บแล้วจำคือทน และคนคนนั้นก็คงเป็นเกมเมอร์ เพราะว่าหลายคนเจ็บมาเยอะ ถ้าเกิดคุณย้อนไปดูประวัติศาสตร์วงการเกม เกมใหญ่เกมดังที่ออกมาแล้วล่มไม่เป็นท่า ส่วนใหญ่หรือเรียกว่าทั้งหมด มันคือเกมแบบนี้ทั้งนั้นฮะ ขายฝัน สวยหรู ภาพดี ระบบเทพ คนสร้างจากค่ายสุดยิ่งใหญ่ สุดท้ายแม่งยับทุกราย รายที่ไม่ยับ น้อยกว่าหยิบมือ ส่วนใหญ่ยับ แต่มันยังมีบางคนที่กลับมาได้ แต่บางเกมกลายเป็น scam เกมไปเลยก็มี ดังนั้นต่อให้ภาพลักษณ์มันจะมีความหวังแค่ไหน หรือแอบตามเชียร์อยู่แค่ไหนก็ตาม ก็คงไม่มีเกมเมอร์คนไหนที่เทใจไปยังเกมที่ยังไม่ออกทั้งหมด มีคนรอจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ และมันก็เหมือนกับทุกเกมที่ผ่านมา พวกเขาได้กลิ่นตัวตุจากเกมนี้ ต้องบอกว่าระหว่างพัฒนา เกมไม่ได้มีกระแสอะไรมากมาย มีคนสนใจบ้าง มีคนกังวลบ้าง เรียกว่ากระแสออกจะไปทางเงียบๆ จนกระทั่งใกล้ถึงวันวางจำหน่าย ภาพที่เกมให้ไว้ ดูจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด บางคนถึงกับวิเคราะห์จากตัวอย่างที่เปิดออกมาว่า หรือว่าจริงๆ ตัวเกมอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นหรือเปล่า แปลกแน่ ระวังหลังหักทำให้คนรอเนี่ยใจแป้วเข้าไปใหญ่ แต่สิ่งที่ดูเดือดก็เกิดขึ้นใน community เกมครับ เป็นดราม่าใหญ่และสร้างคลื่นลมให้เกมนี้พอสมควร คือมาร์คเกอร์ฮาร์ต ซี อี โอ ร่วมของ Build A Rocket Boy ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Discord อย่างดุเดือด ในช่วงเดือนพฤษภาปี สองพัน ยี่สิบห้า หรือไม่กี่สัปดาห์ก่อนเกมจะขาย เขาบอกว่าเกมของพวกเขาเนี่ยกำลังโดนโจมตี โดนว่าร้ายโดนจัดฉาก เพื่อมุ่งทำลายชื่อเสียง มุ่งทำลายเกม MindsEye feel ประมาณว่าพวกเราโดน ไอ โอ เล่นงานเข้าให้แล้ว ถึงเขาจะไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนทำตรงๆ แต่พูดเป็นนัยๆทำให้หลายคนตีความว่า เฮ้ย หรือว่าจะเป็นค่ายใหญ่อย่าง Rockstar ว่ากันตามตรงเกมของ Rockstar จะดังระเบิดขนาดไหนแต่เอาเข้าจริงตัวค่าย ก็ไม่ได้ใสสะอาดหรือบริสุทธิ์ขนาดนั้นครับ มีข่าวลบๆออกมาเรื่อยๆ ทั้งการเป็นมาเฟียวงการเกม ส่งคนไปข่มขู่ถึงหน้าบ้าน หรือใช้งานพนักงานเยี่ยงทาสก็มี แถม Leslie Benzies ก็ยังออกจาก Rockstar มาแบบไม่สวย หรือนี่จะเป็นเงาแค้นของ Rockstar จริงๆ อีกฝั่งก็มีคนให้ความเห็นว่าทำไมค่ายใหญ่ที่มีเกมเทพๆขนาดนี้ ต้องมาสนใจเกมอะไรไม่รู้ที่จะออกมาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วย เกมของค่ายตัวเองก็ทำไม่ทันแล้วมั้ง มันว่างมากหรือไง เป็นการตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการถกเถียงกันไปต่างๆนานา ยังไงก็ตามพอข่าวมันออกว่ามีคนของ Build A Rocket Boy เชื่ออย่างนั้น เขาก็ถูกตั้งคำถามทันทีว่าเฮ้ย มีหลักฐานอะไร จะมาบอกแค่นี่เรื่องจริงนะ แต่ไม่อยากพูดอะไรมากกว่านี้มันฟังไม่ขึ้น มันเป็นข้ออ้างเอาไว้รองรับความล้มเหลวของเกมตัวเองหรือเปล่า เป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งครับ แต่ดราม่ายังไม่ทันจะสงบ กลายเป็นว่าพอใกล้วันวางจำหน่าย มันดราม่าหนักกว่าเดิม มีเรื่องที่ทำให้เกมดูแย่ลงไปอีก เมื่อผู้บริหารระดับสูงของเกมประกาศลาออกอย่างกระทันหัน ในเวลาไล่เลี่ยกันถึงสองคน ข่าวนี้เนี่ยสร้างความตกใจให้กับแฟนๆและสื่อเกมอย่างมากครับ เพราะว่าการลาออกของผู้บริหารระดับสูง ในช่วงเวลาสำคัญก่อนเกมออกเพียงไม่นาน ย่อมเป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ดีแน่ๆ เพราะระดับผู้บริหารต้องรู้อะไรมากกว่าคนอื่นอยู่แล้ว เอาง่ายๆ ใครมันจะโดดหนีออกจากเรือก่อนเรือจะออกจากฝั่ง ถ้าไม่เห็นว่าเรือรั่วไหนจะการรีวิวก่อนเกมเปิดอีก รีวิวอะไรแทบไม่มี ทีนี้ก็มีข่าวลือจากวงในครับ ใครก็ไม่รู้ที่บอกว่าลองเกมนี้แล้ว เริ่มออกมาพูดกันในเชิงลบว่าระบบ gameplay ล้าสมัยเกมมีแต่บั๊กเนื้อเรื่องไม่สมเหตุสมผล ซึ่งข่าวลือเหล่านี้ทำให้แฟนเกมที่คาดหวังเนี่ยน้อยลงไปอีก เพราะมีข่าวลบออกมามากมาย และต่อเนื่องทำให้ชาวเน็ตเริ่มแตกเป็นสองฝ่าย คือไม่เชื่อในตัวเกมและห่วยแน่นอน ข่าวออกมาขนาดนี้ยังไงก็ห่วย ฟันธงได้เลย กับอีกฝ่ายที่แบ่งรับแบ่งสู้ว่าเฮ้ยนี่อดีตคนทำ GTA เลยนะ มันคงจะไม่ล้มเหลวหรอกมั้ง เกิดเป็นความสับสนในใจของทุกฝ่าย แต่ก็นั่นแหละครับ สัญญาณเกมห่วยนี่มาเกือบครบเลย แต่ข้อสงสัยนี้อยู่ไม่นานครับ ทันทีที่ MindsEye วางจำหน่าย ระเบิดก็ลงอย่างเป็นทางการครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกความห่วยที่คนคาดการณ์กันเอาไว้ ก็ออกสู่สายตาชาวโลก วันแรกของเกมมันเต็มไปด้วยความหายนะ ความวุ่นวาย และรีวิวเชิงลบในทุกๆแพลตฟอร์ม สิ่งที่เกมเมอร์เจอ เรียกว่าคือความผิดหวังระดับสูงสุด เพราะมันเหมือนข่าวลบๆที่เคยออกมาก่อนหน้า ไม่มีผิด แม่นยังกะจับวาง ตัวเกมเต็มไปด้วยปัญหาทางเทคนิคมากมายและร้ายแรงหลายอย่าง แขนขา เอ็น พี ซี ยืดยาวผิดรูป ใบหน้าบิดเบี้ยว แอคชั่นโง่ๆ ในฉากดูไร้ชีวิตชีวาไร้มิติ จนกลายเป็นมีมมากมายประดับวงการเกม เกมมีปัญหา frame rate ตก กระตุก เกม crash เกมเด้ง มาครบทุกอาการ gameplay ก็อาการหนักไม่แพ้กันครับ เพราะมันไม่ได้มันสมราคาคุยเอาไว้ ระบบยิงปืนตกยุคชักช้าอึดอัด ระบบขับรถที่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญของเกมก็แข็งทื่อไม่ลื่นไหล ขับยาก แถมเกมยังเต็มไปด้วยฉากเน้นขับรถเยอะๆ เหมือนเอามายืดให้เกมยาวขึ้น ยิ่งทำให้เกมมันน่าเบื่อและชวนหงุดหงิดไปมากกว่าเดิมซะอีก แต่ที่หนักไม่แพ้กันคือเรื่องเนื้อเรื่องครับ ที่เนื้อเรื่องมันไม่ได้เข้มข้น หรือลึกซึ้งหรือมันตามที่โม้หลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่ายิ่งเล่นยิ่งแย่เนื้อเรื่องซ้ำซากเหมือนพายเรือในอ่าง แถมบทสรุปของเกมก็รวบรัดเกินไป เหมือนทำมาให้มันจบๆไปมากกว่า แถมเกมยังได้รับคำด่าสุดคลาสสิกว่าเกมนี้เหมือนเกมที่ยังสร้างไม่เสร็จแต่ก็เอาออกมาขาย สิ่งดีเพียงไม่กี่อย่างของเกม ที่พอจะได้รับเสียงชื่นชม มีแค่ cutscene ที่ทำออกมาได้สวย โดยพลังของ Unreal Engine ไฟว์ กับช่วงเปิดเกม สอง ชั่วโมงแรก ที่ทำทรงออกมาดูดี ที่ดูเหมือนจะทำเพื่อตั้งใจดึงผู้เล่นเอาไว้ ให้เลยช่วงเวลา refund แต่ทั้งหมดทั้งมวล มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้แบกเกมนี้เอาไว้ได้ สุดท้ายเกมได้คะแนนรีวิวไปแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดิน หลายสำนักวิจารณ์เกม มองว่ามันน่าผิดหวังสุดๆ และคะแนนเฉลี่ยจากเว็บชื่อดังอย่าง Metacritic อยู่ในระดับต่ำสุดที่เคยมีมาในปีนี้ คือ สามสิบเจ็ด เต็มร้อยขนาดสตรีมเมอร์ที่รับงานมาโปรโมทยังแอบขำระหว่างโปรโมทเกม บางคนถึงกับเลิก stream ไปเลยเพราะว่ารับไม่ไหว กระแสผู้เล่นเองก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ในวันแรกๆมีผู้เล่นใน Steam ถึง สองพัน กว่าคน แต่ปัจจุบันเหลือแค่หลักสิบเท่านั้น ส่วนในคอนโซลมันแย่ไม่แพ้กันครับ ถึงขนาดโซนี่ต้องยอมประกาศ ให้ผู้เล่นที่ซื้อเกมไปในเวอร์ชัน พี เอส ห้า ขอ refund เงินคืนได้ และกระแสลบเนี่ยมันก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของ Build A Rocket Boy ด้วย ทั้ง Build A Rocket Boy และตัว Leslie Benzies จากครั้งหนึ่งที่เคยถูกยกย่อง ว่าเป็นหนึ่งในนักพัฒนาเกมที่น่าจับตามองแห่งยุค จากผลงานระดับตำนานที่ผ่านมา วันนี้เขาต้องเผชิญกับเสียงวิจารณ์อย่างรุนแรง หรือจริงๆ ถ้าไม่มีทีมงานจาก Rockstar อยู่เบื้องหลัง เขาก็ไม่เท่าไหร่ นี่น่ะเหรอคือเกมที่ครั้งหนึ่งเคยได้ฉายาว่าจะเป็น GTA Killer อย่าว่าแต่จะไป kill เขาเลยครับ เอาตัวเองให้รอดก่อน เรื่องนี้มันส่งผลต่อโปรเจกต์อื่นๆของบริษัทด้วย ดูเหมือนว่าจะมีอันต้องพับไป แบบมองไม่เห็นอนาคตเหมือนกัน เอาเป็นว่าระหว่างที่ผมกำลังทำคลิปนี้เนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับกำลังย่ำแย่ครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าทางสตูดิโอ Build A Rocket Boy และตัวทางเลสลี่เองจะไม่ยอมแพ้สักทีเดียว พยายามปรับปรุงแก้บั๊กอย่างหนักหน่วง และให้สัญญาว่าจะพยายามฟื้นเกมกลับมาให้ได้ พยายามจะวางแผน collab นู่นนี่นั่นเพื่อดึงความสนใจกลับมา และถึงแม้สถานการณ์มันจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม เกมก็ยังไม่ได้ปิดเซิร์ฟครับ และยังสู้ต่อไป คิดว่าน่าจะสู้จนลมหายใจสุดท้ายเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยื้อไปได้นานแค่ไหน เกมจะกลับมาได้ไหม เอาเข้าจริง ยังมีข่าวออกมาว่าบริษัทร่อนจดหมายเตรียม lay off พนักงานหลายร้อยคน ที่น่าใจหายมากกว่านั้นคือ ระหว่างนั้น Leslie Benzies ยังออกมาพูดว่าที่เกมมันเป็นแบบนี้ ส่วนหนึ่งเพราะมีผู้ไม่หวังดี ทั้งจากภายนอกและภายใน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผู้บริหารคนอื่นเอง ก็เคยพูดเหมือนกันก่อนเกมจะออก แต่ครั้งนี้ดูเหมือนมันจะฟังไม่ขึ้นสักเท่าไหร่ครับ สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าจะเหลืออีกหลายเดือนกว่าจะถึงสิ้นปี แต่หลายคนก็ฟันธงและลงคะแนนให้ไปเลยว่า MindsEye คือสุดยอดเกมล่มแห่งปี สองพันยี่สิบห้า แน่นอน และมันจะเป็นอีกเกมที่เป็นบทเรียนราคาแพงให้เกมเมอร์อีกหลายๆคน เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นบทเรียนให้เหล่าเกมเมอร์ครับว่าความสำเร็จและชื่อเสียงในอดีตไม่ได้การันตีว่าอนาคตจะทำได้อีก คนที่เคยทำเกมดีไม่ได้หมายความว่าเกมอื่นของเขา มันจะมีอนาคตสดใสรออยู่สำหรับ MindsEye ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการเป็นเกมดีหรือไม่ดี เพราะเกมที่พื้นฐานมันดีอยู่แล้วยังไงมันก็มีโอกาสกลับมาแก้ไข อย่าง Cyberpunk หรือ No Man's Sky แต่ MindsEye เนี่ยมันคืออาหารที่มันไม่ได้กลมกล่อมแต่แรกครับ เอากลับไปปรุงยังไง มันก็น่าจะได้อาหารจานเดิม การทำให้คนที่กินไปแล้วไม่ชอบกลับมาลองชิมใหม่ มันเป็นโจทย์ที่ยากมากๆ เพราะถ้ามันยังดูเป็นอาหารจานเก่า ก็ยากที่คนจะกลับมาลอง นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการบริหาร และความจริงใจต่อผู้บริโภคอีก ที่ถือว่าค่ายนี้เนี่ยทำลายความน่าเชื่อถือไปแบบเยอะมาก เรียกว่าแทบจะไม่เหลือชิ้นดี แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ผมอาจจะผิดก็ได้ ค่ายอาจจะ return กลับมาได้ ถึงแม้ว่ามันจะดูยากโคตรๆเลยก็ตาม แต่ก็ยังด่วนตัดสินไม่ได้จนกว่าเกมมันจะปิดไปเลย แล้วคุณล่ะครับ เป็นคนหนึ่งที่ได้ลองเล่นหรือตามข่าวสารเกมนี้หรือเปล่า คิดว่าเกมเป็นยังไงและในอนาคตค่ายจะยังอยู่ต่อไปได้หรือเปล่า มันจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ หรือเป็นอีกเกมที่ค่อยๆเลือนหายไปในหน้าประวัติศาสตร์วงการเกม คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับ ผมว่าทุกคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว แค่รอให้เวลามันบอกผลลัพธ์ เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรจะมาเล่าให้ฟังอีกครับ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันได้หรืออย่างน้อยเนี่ย ช่วยเลื่อนลงไปกดไลค์กด dislike กด Subscribe อะไรก็ได้ครับสำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบฝากกด Subscribe ด้วย หรือถ้ามีเวลายังเหลือก็ไปดูวิดีโออื่นของผมได้ครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้บนหน้าจอวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ